อ๋อมีแบบว่ากันสองรอบนะคะ
อ่ะ จากที่เมื่อกี้เล่าไปทั้งหมด ครั้งหนึ่งออฟฟี่เป็นผู้ที่มีอิทธิพลในโลกออนไลน์มาก
ค่ะ
ลูกค้าที่มาในรายการเราทุกคนนะฮะจะต้องไปต่อคิวให้เขาจริงไหมฮะ
เมื่อก่อนก็คือเรียกว่าออฟฟี่ก็คือเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะแล้วก็คือรายได้เข้าต่อวันก็น่าจะเยอะมากอะฮะแล้วก็2 วันก่อนก็มีโอกาสได้โทรไปหาแบบว่าถามสารทุกข์สุขดิบ ก็เลยทราบว่านางฆ่าตัวตายอีกแล้ว
นางฆ่าตัวตายกี่รอบแล้ว
หลายมากแล้วค่ะแล้วตอนแรกหนูก็คิดว่าแบบ ออฟแบบเรียกร้องความสนใจหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบต้องการเรียกร้องความสนใจจากพี่หรือเปล่าพอนางส่งรูปที่นางกรีดข้อมือให้ดูแบบ ไม่น่าจะเรียกร้องละ
มีรูปไหมมีรูปไหม
ทำจริงแล้ว
ขึ้นได้ไหมอ่ะ
นี่ไง
เอาความจริงวันนี้นางจะมาออกรายการเรา
จริงๆนางจะต้องมาด้วยตัวเองมาเล่าเอง
ที่เมื่อกี้เราเห็นเซตฉากแล้วใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนี้นางเข้าโรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยแล้ว
คือมาไม่ได้แล้ว
คือ ตอนแรกพี่มดดำจะให้นางมาออกเองแล้วคราวนี้นางก็คุยหนูประมาณว่านางก็กลัวแล้วคราวนี้คนน่ะก็จะกลัวว่าแบบเฮ้ยเราจะดันให้ออฟฟี่กลับมาดังหรอจริงๆแล้วเจตนารมณ์ของออฟฟี่วันนี้นะหนูมองว่านางต้องการสะท้อนให้เห็นว่าทุกวันนี้ตอนนี้นางไม่เหลืออะไรแล้วคือไม่อยากให้อันดับแรกเป็นอุทาหรณ์อันดับที่สองคือต้องการบอกกับสังคมว่านางแบบนางสุดแล้วจริงๆหนูก็เลยถามนางว่าออฟมีมากกว่าพี่ตั้งเยอะนะบ้านก็หลังใหญ่ถ่ายรูปล่าสุดยังเห็นแบบมีรถมีอะไรนางบอกว่ารถก็เข้าไฟแนนซ์
อืม อืม
แล้วก็เหลือที่เหลือก็คือเหลือเท่านั้นนะคะแล้วก็
แล้วบ้านทุกวันนี้ได้เข้าไปอยู่ไหมหรือโดนยึดแน่ๆแล้ว
บ้านเนี่ยตอนแรกเล่าก่อนพี่มดดำตอนที่นางล้มช่วงแรกๆเนี่ยนางก็จะมีอันนี้ในฐานะคนรู้จักนะในความรู้สึกหนูคุยกับนางเนี่ยนางก็จะมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรฉันไม่มีชื่อเสียงแต่ฉันยังพอมีเงินอยู่
อืม
ฉันจะใช้เงินตรงนี้เพื่อตัวเองมีความสุขนางก็คุยกับคนที่เขาขายรถ Lamborghini นะฮะนางก็จะซื้อรถ Lamborghini ไม่ปรึกษาใครเลยนะโอนไปมัดจำเลยล้านหนึ่ง ตั้งสติได้ไม่ซื้อละ
อืม
มัดจำก็ไม่ได้คืน
ก็คือทิ้งไปเลยล้านหนึ่ง
โดนยึดอยู่แล้ว
ก็ทิ้งแล้ว1 ล้านบาทแรกนะฮะคราวนี้ก็มาคุยต่ออยากได้บ้านหลังละ100
อืม
ล้านทุกคนก็ปามนะแบบออฟจะซื้อเหรอออฟรักษาตัวเองก่อนไหมเพราะว่าคุยเนี่ยลิ้นแข็งหมดแล้วนะเพราะว่า
ตอนนั้นติดยาแล้วยัง
นางน่าจะติดยานอนหลับเพราะว่า
อ๋อใช่ยานอนหลับ
นะเวลาคุยกันแบบว่าไปนั่งคุยไปเยี่ยมไปอะไรเนี้ยถามสารทุกข์สุขดิบพอไม่ไหวนะบอกนางไม่ไหวนางไม่ไหวนางจริงๆหนูว่านางน่าจะไหวแต่นางติดยานอนหลับนางก็จะไปที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาฉีดยาให้นางหลับ
อ๋อไปฉีดยาให้หลับ
หืมไปฉีดให้หลับเลยเหรอ
ยาเหรอ
ใช่นางก็จะบอกคือพยาบาลเขาก็จะพยายามไม่ฉีดนะหนูก็จะไปดูนะว่านางเป็นยังไงนางแกล้งหรือเปล่าเพราะว่าหลายคนถามว่าสนิทกับนางไหมบอกก่อนว่าช่วงที่นางล้มเนี่ยก็ไปมาหาสู่เพราะว่าก่อนหน้านั้นตอนที่เรายังไม่ได้ดังนางก็ช่วยแชร์ช่วยอะไรหลายๆอย่าง
ใช่
อืม
พอนางล้มเราก็ถือว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งคือนางอาจจะเลวในสายตาทุกคนแต่ว่า ในความรู้สึกเราน่ะนางก็เลวจริงหรือทำผิดจริงแต่ถ้านางยอมรับเราก็ควรแบบ
ให้อภัยให้โอกาสเขา
ให้โอกาสอะไร
ไม่หรอก
ในฐานะเพื่อนอ่ะเนอะ
อย่างเงี้ย
หมายถึงเขาก็ไม่ใช่ เขาลำบากเราไปนั่นก็ไม่ได้หรอกไปทิ้งไม่ได้หรอก
ใช่หนูก็ไปเยี่ยมในภาษาเพื่อนภาษาอะไรเราก็เห็นเลยว่าแบบตอนนี้คือไม่ไหวอ่ะอันนี้คือเมื่อปีที่แล้วนะคะ
สภาพนางเป็นยังไงวะตอนเนี้ย
สภาพตอนนี้ยังไม่ได้เห็นแต่สภาพครั้งตอนที่เจอกันเนี่ย
แก
นางพยายามดึงประวิงเวลาให้เราอยู่กับนางอ่ะเพื่อที่นางจะได้มีคนที่แบบระบายได้พูดคุยปลดปล่อย
ครับ
ซึ่งหนักสุดเลยนะฮะเคยนั่งเล่นไพ่เป็นเพื่อนนางนั่งเมาท์มอยกันอย่างเงี้ย3 วัน
เหรอ
3 วันเรา
มึงทำอะไรกันวะ 3วัน
ไม่หลับไม่นอน3 วันไม่หลับไม่นอนเลย
เข้าใจไหมฮะว่าเราไม่ไหวจนเราหลับแล้วหลับอีกเราจะแบบอ๋อพี่ต้องกลับบ้านแล้วนะพี่ไม่ไหวจนตอนหลังบอกเลยว่าไม่ไปแล้วไม่ไปบ้านนางัแล้ว
ไม่หลับไม่นอน ว นดีคืนดีบางวันนางตื่นมาแล้วแบบร้องไห้ก็มี
ไม่ร้องไห้นางจะมี
เป็นอะไร
บางทีนางเวลานาง panic อะไรสักอย่างนางจะสั่น
อ๋อสั่น
สั่นเสร็จปุ๊บนางจะมีอาการแบบคือคนในออนไลน์จะไม่ได้เห็นภาพตรงนี้แต่อย่างหนูเนี่ยหนูอยู่ใกล้ๆเนี่ยหนูจะเห็นแล้วว่านางจะมีอาการสั่นมือไม้สั่นอยากได้ยานอนหลับอยากหลับแล้วพอทราบข่าวพอคุยกันมันก่อนนางบอกว่ามันมีช่วงกลางปีเนี่ยจนถึงเดือนกันยาเนี่ยนางพยายามฆ่าตัวตายเพราะนางรู้สึกว่า นางไม่มีอะไรแล้วชื่อเสียงก็ไม่มีแล้วก็เงินที่นางมีแบบที่นางบอกเคยมีเป็น100 ล้านตอนนี้รู้สึกว่าเหลือไม่ถึงล้านแล้วนะคะ เพราะว่านั่นแหละ
เงินไปไหนหมดเอาไปซื้อ
ก็เดี๋ยวมัดจำกับบ้าน100 ล้าน
ก็มาจำไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ไปดาวไว้ 49 ล้านสุดท้ายไม่มีผ่อนไม่ได้ก็ต้องโดนยึดแล้วเนี่ยเร็วๆนี้
อืม
รถล้านกี่ล้านน่ะก็ไปดาวนางพยายามใช้เงินเพื่อที่จะบำบัดอาการอะไรของอย่างแต่สุดท้าย
อาการป่วยหมายถึงว่าเงินคุณคิดดูว่าพวกละ งานรีวิวอะ
ครับ
งานหนึ่งไม่ใช่ทีละหมื่นนะคะ
ใช่
นางคิดงานละเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
แสน
โอ้โห
หลัก
บางงานก็หลายแสนอยู่นะ
หลายแสน
คลิปนะ นางไลฟ์หลายๆคลิปนะ
แล้วมีทุกวันมีงานมีทุกวันช่วงรุ่งๆของเขา
หาเงินตอนมีสติแต่ว่าใช้เงินตอนขาดสติ
ทุกวัน
คุณฟังเมื่อก่อนรายได้ของนางเขาบอกว่ารับเป็นเงินสดเป็นล้านนะ
อ๋อ
เป็นล้านค่ะ
น็อตต่อวันไม่ใช่หลักแสนนะลูก
โอ้
โอ้
ไลฟ์อะวันหนึ่งตอนที่แบบว่า Facebook ยังไม่ปิดกั้นการมองเห็นอะ เขาบอกว่าคนหนึ่งจะต้องเอาเงินอะสดไปจ่ายก่อนนะคะ
ใช่ ตอน
จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาจนเกิดเป็นขายลงมันเกิดจากอะไร
ยาใช่ไหมแก
เริ่มแรกเลยนะฮะคือความที่นางล้มและนางรับตัวเองไม่ได้ที่ว่าแบบวันนี้ฉันไม่มีชื่อเสียงแล้ว
ก็คือไอ้ล้มที่เป็นโกงเงินบริจาคเหรอ
วันนี้ ปีที่แล้วนางล้มแล้วนางรู้สึกว่าวันนี้ฉันไม่มีชื่อเสียงมีแต่คนด่าฉันมีแต่คนบูลลี่นางก็พยายามใช้เงินเพื่อแบบบำบัดตัวเองแต่การใช้
อ๋อ บำบัดความรู้สึก
อ๋อเห
เงินนั้นเป็นการ
ตัวเอง
รอ
ใช้เงินแบบขาดสติมันก็เลยกลายเป็นว่า
คือจุดเริ่มต้นจากเงินบริจาคนั้นเลย
เป็นจุดหายนะ
จุดหายนะอันนั้นเลย
นะ จริงเงินเป็น100 ล้านถ้าเป็นคนธรรมดาถ้ามีสติใช้อ่ะ
ยังไงก็ต้องเหลือ
ยันกินยันตายเลยพี่มด
จริง
โอ้
เอางี้พี่ตอนนี้เขาเป็นโรคอะไรบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้เป็นหลายโรคมากค่ะวันนี้คุยกับทีมงานนะคะก็เป็นทาลัสซีเมียแล้วก็เป็นอยู่ประมาณ 3-4 โรคที่ต้องกินยาตลอดแล้วนางก็บอกว่านางไม่รู้ว่านางจะตายวันไหน
นี่ไง ไทรอยด์เนาะไบโพล่าใช่ไหมคะ
ใช่
คุณ
ก็
ซึมเศร้า
ฟังดีๆนะฮะจำได้ไหมฮะตอนนั้นที่เราเล่าข่าวมหากาพย์ออฟฟี่
คือทุกอย่างมาจากความเครียดหมดอะ
อืม
จำได้ไหมทุกคนเล่นมหากาพย์ออฟฟี่หมดเลยฉันไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมหรือเปล่าชีวิตอีออฟฟี่ก็เสียชีวิตก็
เสียเลย
พังอะไม่เสียชีวิตแต่พังอย่างพังทุกอย่าง
นี่ยังคุยอยู่นะเลยบอกว่าออฟแล้วออฟผมเล่าพี่ทำไมนะบอกว่าถ้าหนูตายอย่างน้อยแม่ก็คือเป็นคนหนึ่งที่รับรู้นะนี่เราบอกว่าออฟอยากกลับมามีชื่อเสียงเหรอนางบอกว่าอยากจะแม่จะมีชื่อเสียงเลยแค่หนูแค่โพสต์งานแต่ละวันน่ะหนูยังแบบพิมพ์ไม่ถูกเลยแม่จะให้หนูไลฟ์สดหนูก็ต้องพยายามนี่ก็เข้าใจนางว่า
จากคนที่เมื่อก่อนมีสติขายของได้ทุกอย่างทำให้แม่ค้าพ่อค้าออนไลน์รวยเนี่ยนะ
อืม
คนจะคิดว่าแบบเฮ้ยนางอยากจะกลับมาดังหรือเปล่านี่ว่าถ้าใครเคยเห็นสภาพตอนนี้นะคือแค่มีงานโพสต์งานอะไรแต่ละวันก็คือรอดละเพราะว่า
อืม
หลายๆอย่างร่างกายจิตใจคือยังไม่พร้อมที่จะเจอขนาดวันนี้ นางอยากมาแฉมากอยากมาเล่าด้วยตัวเองพี่มดก็จำได้ไหมมอนั้นที่เราคุยกันเมื่อวานนี้เอง
เมื่อวานนางคุยกับฉัน
วิดีโอคอลมาลิ้นแข็งคุยไม่ได้
พี่หนูลิ้นแข็งไปหมดแล้ว
อืม
ใช่ลิ้นแข็งทุกอย่างไปหมดแล้วคือ
เหรอ เกิดจากการที่
อย่างน้อยก็เป็นอุทาหรณ์คือนางก็แล้วหลังจากนั้นนี่ก็ยังบอกเลยว่าออฟหลอกให้พี่โพสหรือเปล่าเพื่อจะมีกระแสนางบอกไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวหนูโพสเล่าเอง นางก็เล่าทั้งหมดเองหมดเลย
ปรากฏว่า ตอนแรกฉันออกมาเถอะอ่ะเอาจริงฉันก็อยากได้เรตติ้งนั่นแหละอ่ะพูดแล้วแบบว่า เราก็ต้องทำรายการแบบอ่ะอยากได้กระแสรายการเนาะ
อืม
ค่ะ
มาเหอะจนวันหนึ่งพูดว่าพี่ฉันเห็นสภาพมันในไลฟ์บอกไม่ต้องมา
ไม่ไหว
แกไม่ต้องมาแล้ว
อ๋อเจ๊วิดีโอคอลเหรอเห็น
เขานี่ไอ้นี่เป็นคนวิดีโอคอลให้ฉัน
อ่า
ไม่ต้องมาแล้วบอกพี่ให้หนูมาไงหนูเพิ่งออกจากโรงพยาบาลบ้า
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลบ้า
ไปรักษาที่โรงพยาบาลบ้าด้วยจิตลักษณ์ไป อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเพราะว่า อาการคือการที่เราโดนยานอนหลับมากๆสติสัมปชัญญะมันไปหมดคือไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมเงิน100 ล้านหายไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าการใช้เงินแบบไม่มีสติอ่ะ
อืม
ใครว่าอะไรก็ไป ใครว่าอะไรก็ไปใครบอกซื้อซื้ออะไรอย่างเงี้ย
เขามีคนอยู่เป็นเพื่อนไหมณปัจจุบันตอนนี้ที่บ้านมีใครอยู่เป็นเพื่อนเขาไหม
สงสารนะหนูสงสารลูก
อืม
ลูกมันมี3 คนนะน็อต
เคยไปนั่งอยู่อ่ะ
ผัวเด็กมันไปไหนแล้วเธอ
ก็ยังอยู่ด้วย
อยู่ใน
ก็อยู่ดูแล
กันนั่นแหละ
บ้านน่ะผัวแล้วผัวใหม่อ่ะ
ก็คือ
เอาจริงๆ
แฟนเก่าก็ยังมาหาอยู่เรื่อยๆเพราะว่ายังต้องมาดูลูกส่วนแฟน
อ๋อลูกยังอยู่
อ๋อ
ใหม่
ในบ้านนั้นน่ะ
ใช
ใช
แล้ว
่
่
แม่สภาพเป็นยังไงวะ
ค่ะ
เออ
เอาจริงๆนะลูกสาวคนโตน่าสงสารมากคือหนูไปล่าสุดนะอันนี้พูดตรงๆนะว่าอย่าว่ากันคือไปนั่งเมาส์มอยเล่นไพ่เล่นอะไรกันเนี่ย2 วันละแล้วก็แบบ อ๋อพี่ไม่ไหวพี่ต้องกลับบ้านแล้วนะ แล้ววันนั้นอ่ะเป็นวันที่ลูกเขาต้องไปโรงเรียนไปงานกีฬาสีเป็นดรัมเมเยอร์นี่บอกอ๋อพี่ขอเลิกนะเราแบบเล่นกันแบบขำๆเนาะแล้วขอกลับบ้านแยกย้ายกันละกัน นะบอกแม่อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับสุดท้ายลูกกลับมาร้องไห้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้แบบแม่ไม่ได้ไปดู
แม่ไม่ได้ไปดู
แม่ไม่ไปดูเขา
งานดรัมเมเยอร์หลังจากนั้นก็คือเลิกยุ่งกับนางเลยเพราะว่าแบบถ้าไปบ้านนางอย่างน้อยต้องมีวันสองวันที่ต้องอยู่กับนาง
โอ้โห
แอนนาเหมือนรู้สึกผิดด้วยเลยอะที่ไปอยู่เป็นเพื่อนไม่ได้ไปดูลูกใช่
ใช่ก็ยังพูด ยังมาคุยกับพี่จี้เลยพี่จี้แบบไม่ไหวนะถ้าเราไปเจอนางแล้วนางจะเป็นแบบนี้คือเราไปคุยแบบแป๊บๆนะชั่วโมงหนึ่งเราโอเคนะแต่ถ้าวันหนึ่งสองวันเราไม่ไหว
อ๋อนางไม่ให้ออกจากบ้านนางเหรอ
ใช่
นะบอกนั่งเล่นก่อนแม่เล่นไพ่กันเดี๋ยวเล่นไพ่เสร็จแม่หนูจะร้องเพลงให้แม่ฟังเดี๋ยวคือมี activity ให้แบบนั่งคุยอ่ะ เราเข้าใจนะคือ
ก็เหมือนเขาไลฟ์สดเวลาขายของนั่นแหละก็สนุกสนานกับเขา
นาทีนั้นนางก็คือไม่มีใครแล้วไม่มีใคร
เธอหมดตัวว่าผู้ชายป่ะ
หนูว่าหมดตัวนะอันดับแรกคือน่าจะ
ยาเสพติดมีไหม
ยาเสพติดก็ต้องไม่อันนี้ไม่แน่ใจไม่รู้เนาะไม่กล้าการัน
พนันฉันว่า
แต่ยานอนหลับ
ตี
พนัน
แน่นอน
มันก็หลายๆเรื่องรวมๆกัน
แกเข้าบ่อนกันไหมหมายถึงว่าที่หมดเนี่ยฉันบอกมีคนในบ่อนเคยมาเล่าให้ฉันฟังว่า
มีคนบอกว่ามี
มันเข้าไปแก้ผ้าในบ่อนจริงไหม
ไม่ใช่บ่อนแม่
ที่ไหน
อันนี้เล่าให้ฟัง เป็นบ้านเพื่อน
เออ
คือไปเล่นกันบ้านเพื่อนไปนั่งเล่นบ้าบ้าบออะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วสุดท้าย เหมือนนางทะเลาะกับแฟนเลยไม่รู้แล้วแบบกลายเป็นนางกรี๊ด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 เสร็จ
จากยานอนหลับเนี่ย
แล้วก็ตบหน้าตัวเองแล้วก็เล่น คือมันไม่ได้แล้วอะถึงถ้าเขาถึงขั้นกรี๊ดแล้วตบหน้าตัวเองคือมันไม่ใช่แล้วนะตอนแรกทุกคนคิดว่านางเรียกร้องความสนใจแต่ตอนหลังอะไม่น่าจะเรียกร้องเพราะดูจากการกรีดของนางข้อมืออะนางกรีดจนเนื้อตัวเองหลุดออกมาเลยอะ
ว้าย
อืม
คือแบบ มันดำมันโหดมากอ่ะนี่เลยมองว่าเรื่องของออฟฟี่น่าจะเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆคนว่าในวันที่เราหาเงินอย่างมีสติ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเราขาดสติเงินมันจะหายไปอย่างรวดเร็วแล้วชีวิตมันแทบจะแบบวันนี้นางถามว่า 100% นางเหลืออยู่20ไหม30ไหม
ถึง10หรือเปล่า
เออ